ขอ ไอ้นี่หน่อย กูลืม อ่า โอ๊ย อยู่ไหนวะ อีต้น
อะไรแล้วมันก็พูดมาสิ
มันติดอยู่ที่ขี้ปากเออ
บาลอน
มา ชื่อมันคล้ายๆกันหมดงงสโนไวท์สวยมาก ขอบคุณคุณตาเจน กางเกงใกล้แล้วแม่ เฮ้ยเฮ้ยนี่ บารอนตอง เอ บารอนตอง บี ใครผิวแตกลายใช้คู่กับ น้ำมันไบโอออยล์ซื้อที่วสันต์แล้วเอามาผสมสำหรับคนที่เป็นรอยแตกลายเยอะๆเอาแบบแตกลายงาเลยนะ ไปซื้อไบโอออยล์มาผสมรอยแตกแบบหายเร็วมาก
กางเกงมายัง
ยังเลยรอของอยู่
ไม่ได้ไลฟ์แต่เขาเรียกว่าไลฟ์มาไลฟ์กลับนะ
เออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ ปะทะปะทะตลอด
เซียนใช้อะไรหายบ้าง
สิวเซียน มันเป็นการสะสมที่เราคลีนพวกตัวเครื่องสำอางที่มันอุดตันไม่หมดลูกค้ารูขุมขนกว้างด้วยทำให้เราเป็นสิวอุดตันเยอะยิ่งกดยิ่งเยอะสังเกตไหมเออนั่นแหละมันคือจุดเริ่มต้นที่จอยบอกว่าใครยิ่งใช้สบู่แรงๆล้างหน้าให้หน้าเอียดๆอ่ะสิวเซียนยิ่งเยอะ สิวเซียนยิ่งเยอะจริงๆบารอนตอง เอ ตอง บี ลูกค้าทาก่อนนอนเวลาเดียวเท่านั้น ก่อนนอนเวลาเดียวค่ะเช้าไม่ต้องใช้คนผิวแพ้ง่ายใช้ไม่ได้นะคะปากคนที่ใช้อะไรก็ไม่เห็นผลนะเด็กใช้ไม่ได้นะแล้วก็คนท้องใช้ไม่ได้นะคะใครที่ใช้อะไรแล้วไม่ค่อยเห็นผลผิวเป็นข้อข้อไม่สม่ำเสมอลองใช้เลย ตัวนี้ผสมกันใช้ก่อนนอนเวลาเดียวรหัสห้าร้อยห้าสิบบาท
บารอนบอใบไม้เลขสี่
บอใบไม้เลขสี่ลูกค้าขารหัสบอใบไม้เลขสี่บารอนตอง เอ บารอนตอง บี บอใบไม้เลขสี่แม่ห้าร้อยห้าสิบบาทใครใช้ไม่เห็นผลแบบผิวไม่เปลี่ยนเลยอะแบบผิวผิวด้านๆดำๆแล้วใช้ครีมมาเยอะแล้วอะ แล้วใช้ตัวเนี้ยสักสองอาทิตย์ทาทุกวันเลยขอยี่สิบเอ็ดวันแล้วกันเอาชัวร์ๆแล้วไม่เห็นผลนะมาเอาเงินคืนได้เลยลูกค้าเพราะเปลี่ยนทุกคนเปลี่ยนจริงๆ ค่อนข้างชัดเจนมากนะคะบอใบไม้เลขสี่แม่รหัสบอใบไม้เลขสี่นะคะเป็นสิวเซียนใช่ไหมลูกค้าต้อง